เคยไหมครับ External Hard Disk ที่ใช้อยู่เนี่ยมันจุเยอะไม่พอแฟลชไดรฟ์มันเร็วไม่พอนี่เลยครับ LEXAR E สิบ จับคู่กับ SSD M ทู แบบนี้รับรองว่าลืมทั้ง External Hard Disk ลืมทั้งแฟลชไดรฟ์ธรรมดาธรรมดาแน่นอนครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ พบกับผมตันใต้โต๊ะคอมครับ วันนี้ครับผมมีนี่เลย LEXAR เอ็ม สิบ ครับ มันคือ SSD M ทู Box ครับสำหรับแปลง SSD M ทู ธรรมดาให้เป็น External นั่นเองนะครับ External นี่ไม่ใช่ Ethanol แอลกอฮอล์อะไรอย่างนั้นนะ เอาไว้จุดไฟคนละแบบกันนะครับ บางครั้งบางคราวครับ บางทีคนเราก็มือไวใจเร็วเห็นของลดราคาเป็นไม่ได้ อย่าง SSD M ทู พวกนี้นะครับมันลดราคากันบ่อย ห้าร้อย กิก พันหนึ่ง หนึ่งเทราไบต์ สองพัน บาท ซื้อมาเก็บไว้ก่อน ใช้ไม่ใช้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ สุดท้ายไม่ได้ใช้ทำไงฮะ ปล่อยว่างๆไว้ ดังนั้นครับ ถ้าเรานำมาจับคู่กับ LEXAR เอ็ม สิบ ตัวนี้ มันจะกลายเป็น External SSD ทำให้เราสามารถใช้แทน Flash Drive ได้ ทำให้เราสามารถใช้แทน External Hard Disk ได้นะครับ และก็ยังเร็วและจุเยอะได้อีกด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งบอกว่าไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ กับเจ้า LEXAR เอ็ม สิบ ตัวนี้นะครับ และเรื่องคุณภาพก็ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าเป็นของ LEXAR ไง มีแบรนด์ดีกว่ากล่อง External SSD ของจีนที่ไม่มีแบรนด์ไม่มียี่ห้อ ราคา สามถึงสี่ร้อย บาท อันนั้นใช้ไป สาม วันดี สี่ วันพัง ข้อมูลคนเรานะครับ มันสำคัญบางทีข้อมูลหลักหมื่นหลักแสน ไปเสี่ยงกับของราคาถูกไม่ได้ ดังนั้นครับ ต้องดี มีประกัน มีแบรนด์ คุณภาพมั่นใจ การันตีเชื่อถือได้นะครับสำหรับสเปคของเจ้า LEXAR E สิบ ตัวนี้นะครับ เขาบอกว่ารองรับ SSD การส่งผ่านข้อมูลด้วยพอร์ต Type C ที่ความเร็วสูงสุดถึง สิบ Gigabit per second เลยทีเดียวนะครับ และนอกจากนี้เองยังติดตั้งใช้งานได้ง่าย แล้วก็ยังมีที่เก็บสายในตัวด้วยนะครับ ถ้าปกติแล้วเนี่ยโอ้ย ซื้อมาก็ไม่มีที่เก็บสายต้องพกสายแยกไปงองอพับพับหักหักม้วนม้วนเสียบปั๊บอ้าวสายหักส่งข้อมูลไม่ได้ซวยอีก อย่าลีลาให้ช้าทีครับ เรามาลองแกะดูข้างในกันดีกว่านะครับว่าเจ้า LEXAR เอ็ม สิบ ตัวนี้ข้างในเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ภายในครับให้มาเป็น packaging แบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับมีเจ้าตัวนี้ครับ มันคือไขควงขนาดเล็กๆมินิมอล <laughs> เอาไว้ให้เราทำการติดตั้ง SSD ลงไปในกล่องตัวนี้ได้นะครับ ส่วนภายในกล่องนะครับมีสายให้ สอง แบบเลยคือสาย Type C to ยู เอส บี Type A นะครับกับ Type C to Type C แล้วสายเนี่ยไม่ใช่สายธรรมดานะ เป็นสายแบบสายถักอย่างดี ขนาดความยาวประมาณ สอง นิ้วนะครับ สั้นๆ เอาไว้พกพาสะดวก เวลาเสียบก็อาจจะต้องห้อยต่องแต่งต่องแต่งกันนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเพราะว่าสายเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงหักงอได้ยากแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวสายนะครับ เวลาเราเก็บใช่ไหมมันจะมีรูอยู่ที่กล่องตรงนี้นะครับ เราเอาสายยัดเข้าไปได้ปั๊บนี่ กดลงไปปุ๊บ แน่นฟิตติดพอดีนะฮะซึ่งการดีไซน์ตัวกล่องครับบอกเลยว่าทำออกมาได้เป็นอย่างดีเลย เขามีการหุ้มยางกันกระแทกรอบตัวครับ และตัว body ภายในเนี่ยเป็นอลูมิเนียมอย่างดี ป้องกันไฟฟ้า ป้องกันการกระแทกนะครับ สามารถป้องกันฝุ่น ป้องกันความเสียหายให้กับ เอส เอส ดี ที่อยู่ภายในได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนการติดตั้งก็ไม่ยากครับ ใช้ common sense ของเรานะฮะ เอาไอ้สายตัวนี้ออกมาก่อน สไลด์ออกมา ซึ่งสายเนี่ยเวลาเรายัดเข้าไปแล้วใช่ไหม ด้านหลังมันจะมีร่องครับ เอานิ้วสไลด์นี่ออกมาแล้วก็ดึงออกมาเสียบแบบนี้ปุ๊บก็สามารถใช้งานได้ อ่า เก๋ไหมเก๋มากนะฮะ ไม่ใช่แค่สาย Type C นะ สายที่เป็นหัว Type A นะครับ ก็ยังสามารถใช้ได้ ด้านที่ใส่เข้าไปกับด้านที่อยู่ข้างนอก มันจะมีเดือยตรงนี้โผล่มานะครับ เอาไว้ให้เราเอานิ้วสไลด์ได้ นี่แบบนี้ แม่ บอกเลยว่า Lexar เนี่ยเขาดีไซน์มาดีจริงๆเลยนะครับ ส่วนแกะนะครับ แกะออกมาก็ปริ้นตรงนี้ออกมาปุ๊บ แล้วก็ถอดมา นี่ตัวที่หุ้มนะครับ เคสมันเป็นแบบยางซิลิโคนมาอย่างดีเลยนะฮะ ป้องกันรอยกระแทกรอยขีดข่วนนะครับ ส่วนการแกะนะครับ กดลงไปแค่นี้ ตรงนี้มันจะมีรูให้กดอยู่นะครับ กดลงไปปุ๊บ สไลด์ออกมาได้เลย แบบนี้ โอ้ เสียวฟันสุดๆ <laughs> ถึงก็ต้องกัดฟันเพื่อสไลด์ถาดนี้ออกมาเลยนะครับ ภายในนะฮะก็จะเป็นถาดแบบพลาสติกนะครับ มีตัวแผง พี ซี บี อยู่ภายใน ซึ่งถ้าเราพลิกด้านหลังดูจะเห็นตัวชิป controller นะครับ ตัวจ่ายไฟต่างๆ นี่มีอยู่ตรงนี้หมดเลย เป็นบอร์ดนะครับ แล้วก็ด้านในครับรองรับการติดตั้ง เอส เอส ดี ขนาดมาตรฐานได้ทุกตัวแน่นอนนะครับ แล้วก็เวลาติดตั้งไม่ยากเลยนะฮะ เราก็ต้องเอาไขควงที่เขาให้มานะครับ นี่ ไขน็อตออกมาก่อน ไขน็อตออกมาแบบนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วก็ถอดน็อตออกมานะครับ จากนั้นฮะเอา เอส เอส ดี นะครับเสียบลงไปแบบนี้ ปุ๊บ นี่ เอส เอส ดี เสียบลงไปนะฮะ แล้วก็ปิด จากนั้นครับก็ไขน็อตกลับคืนเหมือนเดิม พอไขเสร็จปุ๊บ เอส เอส ดี เราก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ นี่วิธีการติดตั้งก็อย่าลืมดูนะนะ เวลาเสียบก็จะมีเขี้ยวนะครับ ใส่ให้ตรงเขี้ยวตรงล็อกมันด้วย ไม่ใช่ใส่ไม่ตรงล็อกแล้วก็ฝืนใส่นะครับ หักนะเสียเสียของเสียหายนะครับ ก็ระวังระวังนิดนึง พอเสร็จแล้วนะครับ ก็จัดการสไลด์มันกลับไปกัดฟันดีๆอ๋อไม่มีเสียง โอเค จากนั้นครับก็เอาเคสเนี่ยหุ้มไว้เหมือนเดิมด้วย เพราะว่าตัว เอส เอส ดี นะครับเขาไม่ได้มีการไขน็อตอะไร มันจะได้ไม่ไหลออกมานะครับ ไส้ในมันจะได้อยู่ข้างในไว้ตลอดเวลานั่นเอง นี่ แค่นี้ก็พร้อมแล้วนะครับสำหรับการใช้งานเนี่ยเราไปทดสอบการใช้งานกันดูดีกว่านะครับว่าเจ้า LEXAR เอ็ม สิบ ตัวนี้เมื่อใช้งานผ่านพอร์ต Type C ความเร็วจะอยู่ที่เท่าไหร่ และอุณหภูมิ เอส เอส ดี จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
สำหรับความเร็วครับเมื่อเราติดตั้ง เอส เอส ดี ลงในเจ้า LEXAR E สิบ ไปแล้วนะครับ จะได้ความเร็ว read อยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบสี่ ความเร็ว write อยู่ที่ หนึ่ง พันยี่สิบเก้า นะครับ ก็ตรงปกตามที่เขาได้เคลมไว้หน้ากล่องเลยว่า สิบ Gigabit per second แน่นอนนะครับ แต่สำหรับเรื่องความเร็วเต็มที่ของ เอส เอส ดี ที่ทำได้นั้นเนี่ย มันก็จะถูกคอขวดโดยพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ ยังไงก็ไม่ได้ตามความเร็วของ เอส เอส ดี ที่คุณทำได้อย่างแน่นอน และในส่วนของอุณหภูมินะครับ ช่วงปกติไม่ได้ทำอะไรจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียสครับ ปกติมากๆ ไม่ได้ร้อนนะครับ และเมื่อเราลองทำการก๊อปวางไฟล์ลงใน เอส เอส ดี นะครับ สังเกตอุณหภูมินะครับว่าจะขึ้นหรือเปล่าความเร็วในการทำงานนะครับ ก็อยู่ในช่วงตั้งแต่ หนึ่งร้อย จนถึง สามร้อย สี่ร้อย เมกะไบต์ per second นะครับ ซึ่งอุณหภูมิก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากมายในการใช้งานนะครับ ซึ่งก็ถือว่าสามารถใช้งานได้อย่างดีเลยนะครับ และเมื่อเราก๊อปวางไฟล์ไปเมื่อกี้นะครับ ความจุประมาณ ห้าจุดเก้า กิกะไบต์เนี่ย อุณหภูมิขึ้นมาเพียงแค่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสเท่านั้นนั่นเองนะครับ ถือว่าเย็นมากๆ ซึ่งโดยรวมนะครับ สามารถใช้งานได้ดี เหมาะสำหรับคนที่ต้องการนำไปเก็บไฟล์แทนแฟลชไดรฟ์หรือว่า External Hard Disk นะครับ เร็วกว่าใช้งานได้สะดวกกว่าอย่างแน่นอนครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้า LEXAR เอ็ม สิบ ตัวนี้ครับ ใครกำลังมองหากล่องแปลง เอส เอส ดี มาเป็น External เอส เอส ดี นะครับ ตัวนี้ถือว่าน่าสนใจเลย ทั้งรูปร่างหน้าตาการดีไซน์ ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ถือว่าน่าสนใจ พกพาก็ง่าย เก็บสายก็สะดวก ผมชอบตรงที่เก็บสายนี่แหละ เพราะว่ามันไม่ทำให้สายหักงอนะครับ แล้วก็ไม่ทำให้สายหายด้วย ปัญหาหลักๆนะครับคือสายหาย และพอหาสายอื่นมาใช้ก็ความเร็วไม่เต็ม speed นะครับ ดังนั้นการที่มีที่เก็บสายอยู่ในตัว และมีเคสที่แข็งแรง พร้อมกันกระแทกแบบนี้ถือว่า LEXAR ออกแบบได้ดี น่าใช้งาน ส่วนใครสนใจครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำที่เป็น ไอ ที ทั่วไปนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง LEXAR นะครับที่ส่งเจ้า LEXAR เอ็ม สิบ ตัวนี้มาให้ผมได้ review กันนะครับ ส่วนใครชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมตันใต้โต๊ะคอมขอตัวลาไปก่อน วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย